สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาให้ดู ด้านหลังของ พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ เป็นประโยชน์กับท่านที่ศึกษาพระ ผงสุพรรณ อาจจะไม่มากก็น้อยนะครับ อยากให้ท่านได้ดูด้านหลังนะครับขององค์พระ ที่เขาบอกว่าเป็นรอยนิ้วมือของท่านฤาษีนะครับ ลักษณะของรอยนิ้วมือก็จะเป็นเหมือนก้นหอย <coughs> ลักษณะก้นหอยเนี่ยเราจะดูแบบไหนนะครับว่า รอยนิ้วมือนั้นเก่า ทันยุคท่านฤาษี นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการขยายให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ให้ดูพุทธศิลป์ของพิมพ์หน้าแก่ก่อนนะครับ อันนี้ความงดงามนะครับ ของพระผงสุพรรณ นะครับ พอดีเพิ่งได้มาก็ อยากให้ท่านที่ศึกษา ได้เรียนรู้กันนะครับ อันนี้พิมพ์หน้าแก่นะครับ เนื้อค่อนข้างจะมีความมันวาวสวยงามนะครับ ความงดงามขององค์พระผงสุพรรณนี่ สมที่เป็นชุดใหญ่เบญจภาคีนะครับพิมพ์หน้าแก่ เมื่อก่อนไม่เคยได้ดูได้เห็นนะครับ พอเราได้เห็นได้สัมผัสองค์พระ ซึ่งมีความงดงามมากนะครับ ผมไม่ได้แปลกใจเลยนะว่าทำไมเขาถึงจัดใส่ชุดใหญ่เบญจภาคีนะครับ พระที่สร้างเวลาหลายร้อยปี มีความงดงามนะครับ ตอนนี้ให้ดูความงดงามขององค์พระเต็มองค์ก่อนนะครับ สวยงามครับเป็นธรรมชาติ อ่อนช้อย เนื้อพระธรรมชาตินะครับความเก่า ฮะต้องไปคู่กันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับวันนี้ผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังที่เขาบอกว่าเป็นรอยก้นหอยเห็นไหมครับเนี่ย นิ้วมือนะครับ ให้ท่าน ดูลายนิ้วมือของเรานะครับ ผมได้ใช้กล้องส่องดูก็ <coughs> เหมือนใน หลังของพระ ผงสุพรรณเลยนะครับรอยนิ้วมือของเราเนี่ยนะครับ ก็ใช้ นิ้วมือกด องค์พระนะครับ ให้ติดแน่น นะครับ แล้วเวลาพระที่กดแน่นเนี่ยสังเกต พระนี้จะงอขึ้นนะครับเพราะเกิดจากการกด นะครับก็จะเห็นปลีกของพระ พระที่กดแน่นนะครับจะเห็น ขอบขององค์พระนี่จะปิ้นนะครับเกิดจากแรงกดนะครับ แล้วรอยนิ้วมือก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ถ้าลางๆนะครับก็กดไม่ค่อยแน่นองค์พระเลยไม่ค่อยติดนะครับ อันนี้ให้ดูความงดงามนะครับ พุทธศิลป์ก่อนนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ นะครับ วันนี้ผมจะเน้นให้ดู ด้านหลังก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังก็จะ เน้นให้ดูนะครับ ด้านข้างนะครับแต่ตอนนี้ให้ดู ด้านหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวขยายเนื้อให้ดูนะครับติดกล้องนิดนึงนะครับ ให้ดู ธรรมชาติ ก่อนนะครับ ขออนุญาตติดกล้องนะครับ จะทำการขยายให้ดูนะครับ นี่นะครับ รอยนิ้วมือนะครับ ต้องไม่เรียบตึงนะครับทุกส่วนขององค์พระนะฮะ เห็นไหมครับ จะต้องมีการ เขาเรียกเชื่อมโยงระหว่าง รอยของ นิ้วมือนะครับ อันนี้คือ ลักษณะการดูรอยนิ้วมือนะครับ ของพระผงสุพรรณนะครับที่เกิดจากการกดนะครับ จะเห็นร่องรอยนะครับ อืม นี่นะครับ รอยนิ้วมือเนี่ย จะต้องไม่เรียบตึงเด็ดขาดนะครับ อ่า ต้องมีการเชื่อมโยงระหว่าง ร่องรอยของรอยนิ้วนะครับ ทุกส่วนนะครับ แล้วเส้นของรอยนิ้วเนี่ยจะต้อง เห็นไหมครับ ไม่เรียบตึง ต้องมีความ คดเคี้ยว หดเหี่ยว นะครับ ตามร่องตามเส้นของ รอยนิ้วมือนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ที่มันๆตรงนี้ก็คือเป็น น้ำว่านนะครับ ที่เขาบอกว่าละว่านร้อยแปดชนิดนะฮะ ไม่ใช้น้ำว่านนะครับ ผสมในเนื้อนะครับ ของดินนะครับ แล้วก็ จะเห็นร่องรอย คราบน้ำมัน แล้วก็จะเห็น เม็ดแดงๆเล็กๆก็เกิดจาก เขาเรียกเม็ด แร่ธาตุนะครับ ที่อยู่ในดินนะครับ พระผงสุพรรณค่อนข้างจะละเอียดนะครับ เม็ดแร่ดอกมะขามนี่จะเป็นดอกเล็กๆนะฮะ ไม่ค่อยใหญ่เหมือนกับพระกำแพงนะครับ หรือพระนางพญานะครับ อันนี้ผมเน้นด้านหลังให้ดูนะครับ วันนี้นะฮะ ให้ท่านที่ศึกษาพระผงสุพรรณได้ดูรอยนิ้วมือนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ร่องรอยนะครับ ความเก่า เราต้องดูให้ได้นะครับ นี่เขาเรียกว่าความหดเหี่ยวนะครับ อายุนะฮะ เกิดจากอายุของพระนะครับ เห็นไหมครับ จะมีการงอกทุกส่วน แล้วรอร่องรอยของนิ้วเนี่ย เห็นไหมครับ จะต้องมี รอยขยุกขยิกทุกส่วนนะครับ ไม่ต้อง ไม่มีความเรียบตึงนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แม้แต่ตามซอกเห็นไหมครับ ที่ไม่ค่อยได้สัมผัส ผิวของเนื้อพระก็จะมีความหดเหี่ยวนะครับ อันนี้ส่วนของปลายนิ้วนะครับ ที่กด แล้วก็ตรงปลายด้านหลังขององค์พระนะครับ เนี่ย พระต้องแห้งนะฮะ แต่มีความนุ่มนวลมันวาวนะครับ นี่นะฮะ อันนี้หวังดีนะครับที่เอามาถ่ายทำให้ดูด้านหลังนะฮะ รอยนิ้วมือของพระผงสุพรรณนะครับ ถือว่าเป็นจุดที่บ่งบอกอายุของพระว่าพระองค์นั้นแท้หรือไม่แท้ได้นะครับ เราดูตรงจุดนี้เราก็สามารถ ดูได้นะครับ แล้วก็สายแร่ต่างๆต้องมีนะครับ พระผงสุพรรณ เป็นเนื้อละเอียดนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็จะเห็นใช่ไหมครับดำๆก็จะมีลาลักษณ์นะครับ นี่นะฮะ นี่คือลาที่เกิดจากในดินนะครับ นี่นะฮะนี่ ครับ ศึกษากันให้เป็นนะครับ พระผงสุพรรณนะครับ ก็ทำมาไว้เยอะเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่า หลายเล่มเกวียนนะครับก็คือ มีเยอะนะครับ เพราะเขาทำไว้สืบทอดศาสนานะครับท่านฤาษี อ่า ก็คือ จะได้ อยู่กับพุทธศาสนาของเรานะครับ ท่านก็สร้างเพื่อ เอาไว้ให้ ทหารต่างๆสมัยโบราณไว้ออกรบจับศึกนะครับ เป็นสิ่งป้องกันตัวนะครับ ให้พ้นภัยอันตรายในศึกสงครามนะครับ พระผงสุพรรณเนี่ย ค่อนข้างจะ แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ เหนียวนะครับในด้านอยู่ยงคงพันนะครับหนังเหนียว พันแทงไม่เข้านะครับ เห็นไหมครับร่องรอยนะครับนี่ อันนี้อยากให้ท่านได้ดูได้ศึกษากันนะครับ นี่นะครับเห็นร่องรอยนิ้วมือไหมครับนี่นะฮะ จดจำกันไว้นะครับนี่คือ บ่งบอกอายุของพระได้เลยนะครับลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวดูด้านล่างด้านหน้านิดนึงนะครับ ผิวด้านหน้าก็มีความสวยงามนะครับ เห็นไหมครับ ทุกสามเฟรมต้องมีความหดเหี่ยว ยุบ นะของเนื้อพระนะครับที่ทำมาจากดินเนี่ยนะฮะ นะเห็นไหมครับนี่ ผิวก็จะมีความมันวาวเกิดจากน้ำว่านนะครับ เพื่อปกคลุมผิวของเนื้อพระนะครับ หล่อเลี้ยงผิวพระให้ดูนุ่มนวลนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบในสิ่งที่ผมทำก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้คนอื่น ที่กำลังศึกษาพระผงสุพรรณกันอยู่ได้เรียนรู้ ดูให้เป็นนะครับ ธรรมชาติ แล้วก็สิ่งต่างๆ ที่อยู่ในองค์พระมวลสารนะครับ สายแร่ต่างๆนะครับ ธรรมชาติความเก่านะครับ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม แล้วก็แชร์ให้คนอื่นได้เรียนรู้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ